โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMail นะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ map Blue Lock กันนะครับเราจะมาเป็น Egoist กันนะครับผม ก็ map Blue Lock เนี่ยพี่ได้ทำการเล่นมาสักพักแล้วนะคนดูก็ skill skill อะไรก็ไม่ได้มีติดตัวเยอะแต่ว่าก็พอทำประตูได้แค่นั้นแหละ สไตล์ที่เราจะเล่นวันนี้นะครับเป็นสไตล์ที่พี่ชอบมากแล้วพี่สุ่มได้เป็นครั้งแรกก็คือชิโดะ ในการ์ตูนก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะไอหมอนี่โรคจิตหน่อยๆนะครับ เราจะไปเป็นกองหน้าที่ Egoist กันหรือว่า striker ที่โหดที่สุดในไทยไม่ใช่ญี่ปุ่นวันนี้เรามากับดากอนครับผมเฮ้ยสำหรับดากอนเขาก็จะมาเป็นหน้าคู่กับพี่นะครับคือหน้าเป้าคู่เลยนะครับ striker to striker นะของพี่เนี่ยเล่นเป็นชิโดะแล้วก็ส่วนน้องดากอนเนี่ยมันเล่นเป็นตัวที่แบบในเรื่องนี่ตีกันยังกับหมูยังกับหมานะ นั่นก็คืออิโตชิรินนะครับปั่นโค้งๆยังเสียงหน้าหางลอยลอยเข้ามาในหัวเดี๋ยวรอ map จบก่อนครับทุกคนไอ้แว่นมาเต้นอย่างนี้ได้ไงอ่ะในเรื่องโคตรขึมเลยอ่ะอะไรอ่ะเจม เอาพี่แว่นมาเต้น
ไอ้ที่ตอนแรกที่มัน
โอเคเข้าเลยครับสีน้ำเงินนี่หน้าเป้าเป็นของเรามีกองกลางอันดับหนึ่งด้วยป่ะก้อน เราโดนแล้วป่ะ
สีเราหมดเลย
เฮ้ยยังอยู่คนละฝั่งกับพี่เองเลยเหรอมาแล้วเดินเปิดตัวตึงๆเฮ้ย อะดี เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ มาครับ เราได้เริ่มลูกครับหลอกไปหนึ่งทีปึ๊บกระโดด ไป แล้วยิงครึ่งสนามโอ้ย
เรียบร้อยโดนตัด
โอ้ยโอ้ยเกมบั๊ก เอ๊ะเกมดีคุณภาพดี เอื้อ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยมันส่งแล้วก็มันส่งแล้วเว้ย
พี่เอามัน เอ๊ะ
โอ้ย เจอกองกลางอันดับหนึ่งของเรา
ลงมาดิเดี๋ยวผมปั่นโค้งๆเลย
โอ้โหขาหักขาหัก ยังไง
เฮ้ยยิงเองเหรอ
โอ้โหไม่เข้า อุ้ยพี่สไลด์ไม่โดน โดนหลอกไปหนึ่งจังหวะสวยก่อน ปั่นโค้งๆดูครับ โดน โดนน้องพี่ ปั่นโค้ง ตีสามเหลี่ยมโอ้โหโคตรสวย นับหนึ่งครับนับหนึ่ง <laughs> นับหนึ่ง ย้ำก่อนนะคนดูเรายังเล่นยังไม่เป็นมากนะครับเพิ่งเพิ่งมาเริ่มเล่นนะอาจจะแบบกระตุกกระตักกระตุก อะไรเฮ้ย
มันยังสวย
ยังไม่ได้
สวยเกินสวยเกิน
พี่ยังไม่ได้ อุ้ย สวย
อือไปพี่ไป
ไปน้อง ดูยาวๆ
ใครไม่รู้พี่ ไปไปไป
ดูยาวดูยาว
เฮ้ยยิงเลยเหรอ
อุ้ยอันนั้น skill อะไรอ่ะ เอ้าส่งมาแบบนี้
เฮ้ย สวยดิพี่
ปุ๊บ
สวยดิพี่
เรียบร้อย
สวยดิ
คือ มาแล้วครับ เนี่ยทุกคนดูอันนี้เพิ่งเริ่มมาเล่นนะพี่ยิงไปแล้วสองร้อยสิบประตูนะ อุ้ยพี่โดนเลยว่ะ ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง ตัวนี้ไว้ใจไม่ได้อุ้ยเขาปั่นโค้งๆมาก้อนอุ้ย
มันโค้งเหมือนกันว่ะ
บอทเรา บอทเราโดนไม่ได้ striker เรามาดีก่อนวิ่งขึ้นไปน้อง
พี่ พี่
ไป อุ้ยไอตัวนั้นมัน
เฮ้ย
skill วิ่งไวเหรอโอ้โหโหโห ดัก เฮ้ยมัน skill โกงอะ
จรวดทางเหี้ย
skill โกงเหรอลูกพี่มาดิ
เหนื่อยวะพี่หนึ่ง
เหนื่อย
ไปไปไป
เหนื่อยก้อนเหนื่อย
มาพี่
ขออนุญาตอีโกอีท นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย เจอลินดิ
เขาใช้ step เขาใช้ step เดิมอ่ะ โอ้เขาโยกไปปั่นโค้งอีกแล้วเอ้ยไม่เข้า เอ้ยเอ้ยมือโก
เฮ้ยขาหักโอ้โห
มือโก ทำไมกลัวเราเป็นแบบนั้น
โอ้โหแต่ยิงพันสอง
โอ้ยตัวนี้ยิงไปพันสองก้อน
พี่ สวยพี่ โอ้โห
อุ้ยตัวนี้ดัก เขาเล่นเขาเล่นเยอะเขาเล่นเยอะ เฮ้ยสวย
โอ้โห
เจอเจอก้อน พี่เลี้ยงเกียรติไว้แล้วน้อง
เฮ้ย
ก้อนกูโดน
โอ้โหสปีดอย่างนี้เกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้โหเขาใจท่าเลยว่ะ ยี่ ขออนุญาตแย่ง ไปก่อนไป ขาหักไปหนึ่งไปน้อง เจอไอ้ก้อนปั่นโค้งๆสวยก้อนไปปั่นโค้งๆมัน ปั่นโค้งนี่สามเหลี่ยมอีกแล้ว ยู หน้าเป้าครับหน้าเป้า สี่ต่อสามอีกสองนาที อันนี้ใช้ skill นี้ใส่พี่อีกแล้วแล้วมันจะกระดกอ่า step เดิมๆ step เดิม
ไม่ถึง
สวย
สวย
มันใช้แต่ step เดิมตัวเนี้ย ทำดีก้อนทำดี
ไม่ใช่ผมพี่ พี่ไป
โอ้ย
โอ้โห
ยิงไม่ทัน เหนื่อยแล้วไปก่อนน้องไป ไปก่อนน้อง ไปแล้วครับ
เหนื่อยพี่เหนื่อย
<laughs> ในเรื่องนี้ไม่ถูกกันนะแต่ในเกมนี่เราถูกกันนะ
เอาเลยพี่เราเอาเลย
นี่เป็นไง striker อันดับหนึ่งของเราคือในในเมนี่เราไม่ถูกกันนะครับแต่ว่า
นะครับ
ในเกมนี้เราถูกพี่โดน skill นี้อีกแล้วมันกระดกก้อนกระดกแล้ว อุ้ยมันปั่นโค้งเลยเหรออะไรอ่ะ
โอ้ยแพงโอ้ยแพง
<laughs> เขาแค้นเขาแค้น
โอ้ยขาหักพี่ เฮ้ยสวยดิ
ไปน้องวิ่งกันไป
ไปดิจังหวะนี้
วิ่งกันไป
เอาไม่ถึง
อุ้ยไม่ถึง
ปึ๊บ โอ้
อ๋อยังไม่ถึง
วิ่งไวอยู่แล้วพี่
ตัวนี้ skill skill วิ่งเร็วอะ โอ้โหตามมาติดติดห้าต่อสี่ตอนนี้นำอยู่มาตอนนี้อีโกอีทเข้าสิงแล้วครับทุกคน เราจะ โซโล่แบบดิจิตอล
เฮ้ยพี่
ซัดครึ่งสนามเลย
เดี๋ยวพี่ ส่งให้พี่ผมพร้อมแล้ว
อื้อ
เฮ้ย
โดน
อะไรอ่ะ
อืม ไม่ได้หรอกเราอะ อีโกอีทเข้าสิงการจะเป็นกองหน้าอันดับหนึ่ง อุ้ยโดนตามตาม
ถ้ามันมีอีกตรงพี่ชิวน่ะ
ไหว สวยกัน โยกไปปั่นโค้งไปเป็นไง <laughs> โยกหัวโยกหัว <laughs> ตาโคตรปั่นอะ <laughs> มันจะหลอกพี่กันมันจะหลอกพี่ตอนนี้ หลอกพี่แล้ว เอาหลอกเลยเด้งกลับ
สวยดิ
มา มาเริ่มกันเลย ครึ่งสนามครับคุณผู้ชม ตั้งท้องซะ
入ったか。フローへ。
ยิงระยะครึ่งสนามก่อน บิ๊กแบงได โอ้
เรียบร้อยอุ้ย
เฮ้ยไม่เข้ากันไม่เข้าตาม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 กันตาม ตามน้อง ไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยติดเสา
ไม่เข้าเหมือนกัน
ติดเสา
เหรอ
นะ
นึกว่าจะปิดฉากสวยๆซะแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่ครับ
ปั่นโค้งๆติดเสาอะ
โอเคครับสำหรับเกม Blue Lock ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นกระแสด้วยนะคนเล่นเยอะมากๆนะครับก็ การ์ตูนก็ทำมาดีนะครับเกมก็ค่อนข้างที่จะสนุกเล่นง่ายเข้าใจง่ายด้วยนะ skill ก็ตามอนิเมะเป๊ะเลยนะครับ ภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็มีประมาณเท่านี้ใครที่เล่น map นี้อยู่นะก็สามารถมาร่วมจอยได้นะครับเรามีเซิร์ฟส่วนตัวนะเดี๋ยวเผลอๆเดี๋ยวแปะ Discord ไปให้นะครับแล้วก็มาร่วมเล่นกันฝั่งละห้าห้าก็ว่ากันไปมาเสิร์ฟกันเลยมาทุกคน ไปสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย